วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออก โทร 02-617-2111 SCB SME กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร 02-722-2222
ด้วยปณิธานและความมุ่งมั่นในการให้บริการระดับสากล พัฒนาองค์กรสู่ความทันสมัยเป็นท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์สมบูรณ์แบบ วันนี้การท่าเรือก้าวไกล เสริมสร้างเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง เราพร้อมแล้วสำหรับการเป็นประตูสู่เศรษฐกิจอาเซียนและเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูเศรษฐกิจไทยสู่เศรษฐกิจโลก
นี่ธุรกิจของเธอดูไปได้ดีจังเลย ไม่สนใจส่งออกต่างประเทศบ้างหรอ
สนใจสิ แต่ฉันไม่มีทุนขนาดนั้นนะ
ปรึกษา Exim Bank สิ เขามีบริการทางการเงินครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำตลาดในต่างประเทศ ขยายกำลังการผลิต ขยายตลาด จนถึงขยายการลงทุนในต่างประเทศเลย
โอ้โห Exim Bank สนับสนุนมากกว่าการส่งออกจริงๆ
โทรเลย 026172111 Exim Bank สนับสนุน SMEs และ OTOP ไทยสู่เวทีโลก
ถ้าจะให้ธุรกิจ SME เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลาย ๆ สาขา และ SCB ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า SCB SME
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน SCB SME กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเราอาจจะกำลังเห็นโฉมหน้าการเมืองใหม่เล็กๆโฉมหนึ่งนะครับในกัมพูชานะครับหลังจากผลการเลือกตั้ง ทั่วไปเมื่อวานซืนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าพรรคประชาชนกัมพูชาของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเนี่ย ดูเหมือนว่าเสียงสนับสนุนจากประชาชนนี่ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เปรียบเทียบดูจากตัวเลขง่ายๆครับเพราะว่าในการเลือกตั้ง4ปีก่อนหน้านี้ได้ที่นั่งถึง90ที่นั่งนะครับ แต่เลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเหลือเพียง68ที่นั่งคือหายไป22ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสัญญาณที่แรงมากเลยนะครับว่า ประชาชนชาวกัมพูชานั้นก็คงจะมีความรู้สึกบางอย่างในเชิงลบต่อรัฐบาลของนายฮุนเซนมากขึ้น จึงได้เทคะแนนเสียงให้กับพรรคฝ่ายค้านพรรค CNRP ของนายสมรังสีนะครับ แน่นอนว่าเสียงที่เทกับฝ่ายค้านเนี่ยไม่น้อยครับคุณสุชัยที่มาจากเสียงคนรุ่นใหม่
ครับ อืม
ซึ่งคนกลุ่มคนที่ใช้ Facebook Twitter ซึ่งมีการจัดตั้งกันนะครับและคนเหล่านี้แหละ เป็นกลุ่มคนที่ผู้สื่อข่าวของเราที่ตามเรื่องนี้อยู่คุณนาไทยนะก็บอกว่า
อืม
สนใจการเมืองมากเป็นพิเศษ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายก็ทนไม่ได้กับปัญหาที่หมักหมมกันมา
ครับ
ภายใต้การปกครองประเทศของพรรคประชาชนกัมพูชาของนายฮุนเซนนะครับมีการคอร์รัปชันทุจริตเล่นพรรคเล่นพวกกันสูงมากเลยนะครับ
อืม
ปัญหาสังคมค่อนข้างรุนแรงในกัมพูชา ซึ่งปัญหาเหล่านี้คนรุ่นใหม่เหล่านี้ก็เห็นกับตาตัวเองนะเรื่องการไล่ที่เรื่องของการ คนชนชั้นล่างถูกคนที่มีเงินมีทองมีฐานะทางการเมืองนี่เอาเปรียบ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันเป็น แรงสะสมที่ทำให้คนเหล่านี้ออกมาแสดงออกในการเลือกตั้งที่เพิ่งจะผ่านไป
ครับผมเชื่อว่าด้วยคะแนนเสียงตอนนี้ 68-55 ที่นั่งในสภาทั้งหมดมี 123 เสียงเนี่ยก็แปลว่าฮุนเซนไม่ได้มีเสียง 2 ใน 3 อย่างที่เคยมี ถ้าคุณมีเสียง 2 ใน 3 ในสภาคุณผ่านกฎหมายอะไรก็ได้ และนั่นเป็น อำนาจต่อรองของฮุนเซนมาตลอด 15 ปีนะครับ ตั้งแต่มีการเลือกตั้ง ที่สหประชาชาติเข้ามาเป็นคนจัดให้มีขึ้นเมื่อ 1993 ครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 5 ผลการเลือกตั้งทุกครั้งที่ผ่านมาในฮุนเซนพรรค CPP หรือ Cambodia People's Party นี่ชนะ เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ได้ที่นั่งเกิน 2 ใน 3 มาตลอด แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ผมเชื่อว่าฮุนเซนเองก็คงจะช็อกเหมือนกัน ว่าทำไมฝ่ายค้านจึงได้ที่นั่งมากถึงขนาดนี้ วิเคราะห์ได้ครับว่าหนึ่งคือโซเชียลมีเดีย เพราะว่า ครั้งนี้คนหนุ่มคนสาวใช้ Facebook ใช้ Twitter แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างกว้างขวาง ความไม่พอใจต่างๆที่ออกในสื่อหลักไม่ได้ เพราะว่าหนังสือพิมพ์ทีวีวิทยุเนี่ยคุมโดยรัฐบาลอย่างเคร่งครัด
ครับ
ใครที่เขียนวิพากษ์วิจารณ์หรือทีวีออกข่าวทางลบรัฐบาลนี้ไม่ได้เลยครับ แต่ว่าพอเป็นโซเชียลมีเดียเนี่ยฮุนเซนคุมไม่ได้ ฉะนั้นคนหนุ่มคนสาวอย่างที่ผมเคยไปเจอในช่วงที่ไปพนมเปญเนี่ยถ้าถามคนหนุ่มคนสาวก็บอกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลง คุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะชอบฮุนเซน แต่รุ่นเขาเนี่ยเห็นว่ามันจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าแน่นอนถ้าเป็นไปตามขั้นตอนปกตินี่เปลี่ยนแปลงยาก เมื่อมีโอกาสในการไปหยอดคะแนนเสียง โดยที่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าตัวเองเป็นใครอย่างไรเนี่ยผลมันก็ออกมาชัดเจนว่าฝ่ายค้านนั้น ได้ที่นั่งมากกว่าเดิมนี่เกือบเท่าตัว ครั้งที่แล้วเนี่ยได้ 29 ที่นั่ง คราวนี้ได้ 55 ขณะที่ของ CPP ของฮุนเซนครั้งที่แล้วได้ 90 คราวนี้เหลือ 68 หายไป 22 ที่นั่ง พรรคฟุนซินเพกซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีที่นั่ง2ที่นั่งเนี่ยคราวนี้ไม่ได้เลยครับ
ครับ
และพรรคเล็กๆอื่นๆก็ไม่ได้ที่นั่งเลยฉะนั้นก็เหลือ2พรรค ซึ่งแนวโน้มที่คุณเทพชัยจะสังเกตใช่ไหมครับว่าเลือกตั้งสิงคโปร์ มาเลเซียที่ผ่านมาในช่วงปีเศษๆเนี่ยมีแนวโน้มคล้ายกันครับ
ครับ
ที่สิงคโปร์พรรคฝ่ายค้านก็ได้ที่นั่งหลายที่นั่งที่ พรรครัฐบาลเคยเป็นฐานกำลังสำคัญอยู่และที่นั่งก็เพิ่มในสภาทำให้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลงสิงคโปร์ต้องยอมรับว่าเราต้อง ปฏิรูปตัวเองแล้วล่ะประชาชนไม่พอใจเราอย่างชัดเจน ที่มาเลเซียเหมือนกันครับเลือกตั้งเร็วๆนี้เนี่ยพรรคอัมโนซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่กุมอำนาจมานานภายใต้นายกรัฐมนตรีนายิบราซักนี่ก็เสียคะแนนให้กับฝ่ายค้าน ผมเห็นภาพของแกนนำฝ่ายค้านมาเลเซีย อย่างอันวาอิบราฮิมเนี่ยกับภาพของฝ่ายค้านในกัมพูชาคือสมรังสีนี่ หน้าตา เสียงน้ำเสียงวิธีการนี่คล้ายกันมากนะครับ
ครับ
สามารถจะปลุกระดมให้เกิดความรู้สึกของประชาชนต่อต้านรัฐบาลได้อย่างมีผลชะงัก
ครับ
ตัวอันวาเองก็โดนติดคุก ตัวสมรังสีก็โดนศาลตัดสินจำคุก
ครับ
แล้วก็หนีไป4 ปีกลับมาคราวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับว่าตัวอันวาอิบราฮิมก็บอกว่าพร้อมจะเป็นนายกและผลการเลือกตั้งคราวที่แล้วนี่อันวาก็ไม่ยอมรับนะครับคุณเทพชัยจำได้มีการประท้วงแล้วก็บอกว่าไม่ยอมรับผลเลือกตั้งเพราะว่ามีการโกงกันอย่างหนักหน่วง ขณะเดียวกันสมรังสีเมื่อวานนี้ก็ออกมาบอกครับว่า มีการโกงกันถึงขั้นที่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับผลเลือกตั้งออกมา ฉะนั้นผมมองประเทศเพื่อนบ้านเรา สิงคโปร์ มาเลเซีย และกัมพูชากำลังไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือว่าคนชนชั้นกลางและคนรุ่นใหม่ มีความไม่พอใจต่อผู้มีอำนาจซึ่งปกครองประเทศมายาวนานอย่างชัดเจนขึ้น และไม่แน่ครับเลือกตั้งครั้งหน้า ผมว่าภาพของมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาเนี่ยจะเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวว่า คนที่อยู่เก่าอยู่มานานเนี่ยจะต้องเริ่มถอยลงก้าวลงแล้วล่ะ
ครับ
ผมว่าตอนนี้ฮุนเซนคิดหนักครับว่าจะทำยังไงกับสมรังสีเพราะว่าการขอพระราชทานอภัยโทษให้กับสมรังสีกลับมาได้แต่ไม่ยอมให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าคงไม่มีผลอะไรมั้ง คงให้ทั้งโลกเห็นว่าตัวเองคือฮุนเซนนั้นประชาธิปไตยเห็นไหมยอมให้ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยกลับมาร่วม กระบวนการหาเสียงด้วยซ้ำไป แต่ผลเลือกตั้งออกมาอย่างนี้ผมเชื่อว่าฮุนเซนต้องคิดทบทวนแล้วครับว่ากลยุทธ์ของตัวเองต่อ สมรังสีนี่จะทำอย่างไรบ้าง
ครับตอนนี้ฮุนเซนอาจจะกำลังตีหัวตัวเองอยู่ก็ได้ว่าไม่น่าตัดสินใจให้สมรังสีกลับมาเลยนะครับเพราะว่ามันได้ผลตรงกันข้าม เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คิดว่าให้กลับมาเพียงแค่1สัปดาห์เศษๆก่อนการเลือกตั้งเนี่ย สมรังสีก็คงไม่สามารถที่จะสร้างความแตกต่างอะไรมากมายนะครับ
ครับ
เนื่องจากสมรังสีเองก็ไม่สามารถลงสมัครเลือกตั้งได้ลงคะแนนเสียงยังไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น โอกาสที่สมรังสีนั้นจะพลิกเกมการเลือกตั้งครั้งนี้ฮุนเซนคงคาดการณ์แล้วนะครับว่า มีน้อยมากนะครับแต่ว่าจะมีผลดีในแง่ที่ว่าให้กลับมา
ใช่
ช่วยรณรงค์หาเสียงได้ก็ทำให้ภาพของการเลือกตั้งครั้งนี้มันมีความบริสุทธิ์หรือว่ามีความเป็นธรรมมากขึ้น
อืม
แต่ว่าเมื่อผลออกมาเป็นอย่างนี้ก็มีคำถามใหญ่ว่าฮุนเซนจะจัดการยังไงกับสมรังสีดีนะครับ
ใช่
สมรังสีก็คงพยายามจะสร้างอำนาจต่อรองนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้มีการยื่นหนังสือ
อืม
ปฏิเสธผลการเลือกตั้งครั้งนี้บอกว่ามีการโกงกันมากเลย แล้วก็เสนอว่าให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งที่อาจจะมีความเป็นกลางหน่อยหนึ่ง
ครับ
มีตัวแทนของทั้งพรรคการเมืองฝ่ายค้านรัฐบาลแล้วก็มีตัวแทนจากคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็มีตัวแทนจากองค์กรระหว่างประเทศที่มาดูแลหรือว่าสังเกตการการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็ให้กรรมการชุดนี้แหละไปศึกษาข้อกล่าวหาทุกข้อกล่าวหาเลยเพื่อไปดูว่า
อืม
มันมีการโกงกันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่ว่าทางปฏิบัติเนี่ยผมก็คงจะบอกได้นะครับว่าคงไม่มีผลมากนัก
อืม
เพราะว่า คงเป็นไปไม่ได้หรอกที่
อืม
คุณนายกฮุนเซนนั้นจะยอมให้ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ถูกพลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ
ถึงแม้จะได้คะแนนเสียงได้ที่นั่งน้อยลงก็ตามแต่ว่าก็ยังเป็นเสียงส่วนใหญ่ในสภาอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ ฮุนเซนจะใช้อำนาจตรงนี้ต่อรองกับ สมรังสีก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าในกรุงพนมเปญตอนนี้ก็มีการพูดกันแล้ว
ครับ
ความจริงมีการพูดกันก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปว่าอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยฮุนเซนกับสมรังสี
อืม
ก็จับมือกันได้
ตั้งรัฐบาลผสมเลย
ผสมกันได้เพราะทั้งสองคนนี้ก็เป็นนักการเมือง <laughs> อย่าลืม
ก็แน่นอนครับก็บอกว่ารู้ทันกันแหละ และจริงๆก็ทั้งสองคนก็ต้องการอำนาจฉะนั้นผมว่าฮุนเซนนี่เป็น คนที่ฉลาดแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวถ้าหากสามารถรักษาฐานอำนาจตัวเองเอาไว้ได้ แล้วก็ไปมีเรื่องกันทีหลังก็จำได้ไหมว่าตั้งรัฐบาลนายกสองคนกับ เจ้ารณฤทธิ์ ก็ยอมมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับว่าอ้าวแบ่งสรรอำนาจกันได้ระยะหนึ่งพอไปไปมาๆนี่ฮุนเซนก็ใช้วิธีทางการเมืองที่จะเคลียร์ออกไปจากฐานอำนาจ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะมีการประนีประนอมปรองดองกับสมรังสี เพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนมิฉะนั้นกฎหมายต่างๆก็จะแก้ยากก็จะออกมายากนะครับเพราะว่าถ้ามีเสียงไม่2 ใน 3ไม่ถึงเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วล่ะว่าสสฝ่ายค้านนี่จะมีการ ยอมสวามิภักดิ์ไหมหรือจะมีการซื้อตัวไหม
ครับ
หรือว่าฮุนเซนก็อาจจะใช้วิธีเกลี้ยกล่อมที่จะให้สสฝ่ายค้านเนี่ยมาอยู่กับตนก็ได้
ใช่ครับ
เรื่องนี้อย่ามองข้ามนะครับ เพราะว่าฮุนเซนนั่นเก๋ามากอยู่ในวงการนี้มา 28 ปีนี่คือเป็นช่วงเฉพาะที่เป็นนายกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอย่าลืมว่าฮุนเซนก็เคยอยู่กับเขมรแดง แล้วก็ไปคบกับเวียดนาม แล้วก็กลับมาเป็นใหญ่ ทุกวันนี้ ล่าสุดนี้มีปัญหากับเวียดนามเรื่องชายแดนแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการจับได้ว่า มีคนที่ไปใช้สิทธิ์ที่ไม่ใช่คนเขมรแต่เป็นคนเวียดนามจำนวนหนึ่งด้วย เป็น บัญชีผี ที่มีคนกล่าวหาว่าเนี่ยมันไม่ใช่คนเขมรเลยนะชาวบ้านเขารู้เนี่ยว่าหน้าตามันไม่คุ้นเลยอ่ะไม่เคยเห็นลักษณะอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าการเมืองจะทำให้ฮุนเซนจะต้องคิดหาวิธีการ ที่จะเอา เหตุการณ์ครั้งนี้เพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องเสียท่ามากไปกว่านี้ครับ
ครับแล้วเรากลับมาดูการเมืองในบ้านเรานะครับ2 วันที่ผ่านมาก็มีเรื่องราวที่ ฮือฮากันพอสมควรนะครับแต่ฮือฮาบนพื้นฐานที่ก็ยังไม่ค่อยมีใครแน่ใจว่ามันเป็น ข้อมูลหรือมีความน่าเชื่อถือมากแค่ไหนนะครับเรากำลังพูดถึง คลิปวิดีโอที่ออกมาในนามของกลุ่มอัลกออิดะนะครับ อย่างที่ท่านผู้ฟังได้เห็นในภาพทีวีนะครับก็มีกลุ่มคนถืออาวุธ ปืนนะครับปืนอาก้าแต่งตัวก็ออกมาในสไตล์อัลกออิดะแหละครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเป็น สมาชิกหรือเป็นหน่วยรบของอัลกออิดะตามที่อ้างจริงหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้เกิดการถกเถียงแล้วก็เป็นข่าวคราวใหญ่โตในสื่อมวลชนไทยพอสมควรนะครับ คราวนี้คำถามใหญ่ก็คือว่าถ้ามันเป็นจริง มันแปลว่าอะไร แต่ถ้าเป็นคลิปที่มีการสร้างขึ้นมาเนี่ยใครเป็นคนทำและทำไมเพื่ออะไรนะครับคุณประกรณ์พึ่งเนตรผู้สื่อข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
ได้พูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงของ บ้านเราทั้งที่ในกรุงเทพและก็ในภาคใต้ด้วย
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกโยงไปทางภาคใต้เหมือนกันตรงข้อสรุปในขณะนี้เนี่ยมันคืออะไรครับคุณประกรณ์
ครับก็คือถ้าฟังจากแหล่งข่าวเปิดอย่าง ท่านเลขาธิการสมชนะฮะแล้วก็ท่านรองนายกความมั่นคงเนี่ย ก็จริงๆก็ยังไม่ชัด ว่าคลิปเนี้ยมาจากไหนแต่ว่าบอกว่ารู้แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ไม่บอก
อ๋อครับ
ครับแต่ยังขออุบอยู่
อืมฮึ
บอกว่าเป็นการกระทำของ คนในประเทศนี่แหละนะฮะเป็นเรื่องการเมืองภายในแต่ว่าไปโพสต์เนี่ย
อืมฮึ อืม
คลิปเนี้ยขึ้นในต่างประเทศแต่ไม่ใช่มาเลเซียครับ
อื
ครับ
ม
แต่ยังอุบไว้บอกว่าเดี๋ยวจะกระทบกับความสัมพันธ์ฮะ
อ๋อครับ
ครับ
คือหมายความว่ายอมรับว่าไอ้เทปเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
ครับ
นะครับแล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วนะครับ
ครับใช่ครับ
แต่แล้วเป้าหมายจริงๆถ้าที่วิเคราะห์ดูทางฝ่ายความมั่นคงของเราเนี่ยวิเคราะห์ว่าเขาต้องการอะไร
ก็ทางสมช.ก็พูดค่อนข้างชัดตั้งแต่วันแรกๆนะฮะ บอกว่าเป็นเรื่องการ ดิสเครดิตคุณทักษิณนะฮะแล้วก็เป็นการเหมือนกับว่าปล่อยออกมาช่วงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการสร้างกระแสเพื่อระดมคนให้มาร่วมชุมนุม
ครับ
ให้เยอะขึ้นเป็นฝีมือของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลชุดนี้ครับผม
แล้วถูกเชื่อมโยงถึงสถานการณ์ภาคใต้ไหมเพราะว่าคุณทักษิณก็ถูกกล่าวหาในคลิปนี้ชัดเจนว่ารับผิดชอบต่อ การเสียชีวิตของคนมุสลิมในภาคใต้ตามที่กลุ่มนี้เขากล่าวหานะครับ
ครับใช่ครับก็มีการมองโยงไปที่ภาคใต้แต่ว่าก็เป็นเรื่องแปลกมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือ ข้อมูลจากของหน่วยข่าว
ครับ
นะฮะหน่วยข่าวความมั่นคงเนี่ยบอกว่าคลิปเนี่ยถูกโพสต์ขึ้นที่มาเลเซียนะฮะซึ่ง
อืม
ไม่ตรงกับข้อมูลคุณภราดร
ครับ
นะฮะแต่ว่าคุณภราดรเนี่ยกลับมาพูดทำนองว่า
อืม
คลิปเนี้ย จะส่งผล หรือหวังผลเนี่ยในเรื่องความสัมพันธ์อันดีเนี่ย ระหว่างคุณทักษิณกับคุณนาจิบ
นายกมาเลเซีย
นายกมาเลเซียแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ครับ อืมอืม
ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีแล้วก็เลยโยงไปในเรื่องของการพูดคุยสันติภาพนะฮะ
ครับ
ครับแต่ว่ากลับไม่ยอมรับว่าคลิปนี้ถูกโพสต์ขึ้นที่มาเลเซียก็เลยดูงงๆครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าถ้าเผื่อไม่ได้ถูกโพสต์ขึ้นที่มาเลเซียเนี่ยมาเลเซียก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับจริงๆแล้ว
อ่าใช่ใช่อืม
นะฮะส่วนปัญหาภาคใต้เนี่ยประเทศไทยก็ยืนยันมาตลอดว่าเป็นปัญหาภายในของเราเอง
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับมาเลเซียครับ
ครับ ครับแต่มันจะไปเชื่อมโยงหรือจะมีผลกระทบต่อ กระบวนการพูดคุยสันติภาพได้ยังไงในเมื่อ ทางรัฐบาลไทยเองก็ยังเดินหน้าเจรจาพูดคุยกับกลุ่ม
ใช่ครับ
BRN อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณประกรณ์คิดว่าถ้ามันจะมีผลกระทบต่อกระบวนการพูดคุยเรื่องสันติภาพเนี่ยมันจะกระทบได้ยังไง
คือวันนี้คุณภราดรก็ มาขยายความเยอะเยอะขึ้นอีกนิดนึงนะฮะ
ครับ
อืม
บอกว่า คนในคลิปเนี่ยคือกระบวนการที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือนอกจากฝ่าย ที่เป็นกลุ่มต่อต้านทางการเมืองของไทยแล้วเนี่ยยังมีกลุ่มที่ต่อต้านการเจรจาที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
ครับ อืมอืม
ครับ
ครับก็เลยจับโยงกันอย่างนี้เลยครับ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกคือพอเราไปเช็คข่าวจากทางหน่วยข่าวจริงๆนะครับผมที่เขาทำงานเกาะติดทางด้านนี้เนี่ยเริ่มเห็นเขาล้างมากขึ้นนะฮะเช่น
เพชร
ภาษาที่ใช้ในส่วนที่ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย
ครับ
อืม
เป็นภาษาอูรดูซึ่งเป็นภาษาของปากีสถาน
อ่า
อืม
แล้วก็คนที่เปิดหน้าเนี่ย
อ่า
มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นคนอัฟกันหรือคนปากีสถานแต่ไม่ใช่คนอาหรับ
อืม อืม
ครับครับ
ครับ
อืมอืม
ก็หมายความว่ามีบางส่วน ของฝ่ายความมั่นคงไทยที่อาจจะ เริ่มมีความแคลงใจเหมือนกันว่ามันมีโอกาสที่มันจะเป็นคลิปจากกลุ่มคนที่
ครับ
อาจจะสร้างความวุ่นวายได้เนี่ย
ใช่ครับ
มีความเป็นไปได้ใช่ไหม
ครับครับผมแล้วก็เขาก็แกะรอยไปตรงส่วนที่มีการโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าโพสต์ขึ้นที่มาเลเซียแล้วคนที่ใช้ชื่อที่ปรากฏว่าเป็นผู้โพสต์เนี่ยนะฮะเขาก็
อ่า ครับ
สอบไปแล้วว่าก็ ทำงานอยู่ที่รัฐเซลังงอ
อืมอืม
นะฮะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าในส่วนของคนจากรัฐนี้เนี่ยเคยมีกลุ่มที่อาจจะเป็น หัวรุนแรงเนี่ยเคยเข้ามาที่ภาคใต้ของไทยด้วย
อืมอืม
นะก็เลยมองว่าหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องทางการเมือง ภายในของมาเลเซียนะฮะเพราะว่าคนที่โพสต์เนี่ยเขาเข้าไปดูประวัติเนี่ยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การเมืองมาเลเซียค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้ว
ครับครับ
อืม
ก็ จุดยืนค่อนข้างจะชัดเจนว่าอยู่ฝ่ายคุณอันวา
อืมอืม
ทีนี้มันก็มาเชื่อมโยงว่าคุณทักษิณเนี่ยก็
อืม
บินไปมาเลเซียบ่อยแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์เชิงสนับสนุนคุณนาจิบเนี่ยบ่อยมาก
อืม
อ่า
แบบออกนอกหน้าเลยครับ
อืม อื
อืม
ครับผมตรงนี้ก็มีส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกันครับผม
ม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเท่าที่คุณประกรณ์ดูคิดว่าตอนนี้จริงๆแล้วหน่วยข่าวของเราและทางด้านความมั่นคงก็ยังคิดว่าคลิปนี้มันไม่ใช่ว่าไร้สาระหรือว่าไม่น่าเชื่อถือเสียทีเดียวทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเขา ประเมินว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร แล้วก็พยายามที่จะสอบหาว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง แต่เขาก็ยังเชื่อว่า กลุ่มอัลกออิดะห์ใหญ่เนี่ย
อืม
ไม่ได้มีความแค้น ต่อคุณทักษิณหรือสนใจปัญหาภาคใต้เป็นพิเศษ
ครับ
แต่
อืม
ครับ
ว่าอาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเพื่อเพิ่มมาอ้างเพื่อเพิ่มน้ำหนัก
อืม ครับครับ
นะแต่ว่าคลิปเนี่ยไม่ได้ตัดต่อ แต่มีกระบวนการทำขึ้นมาจริงๆครับ
อืม ครับครับ
ครับผม
คุณเชื่อครับไอ้เรื่องนี้มันก็ท้าทายสื่อมวลชนมากพอสมควรนะเพราะว่าคลิปนี้มันโผล่ขึ้นมาแบบ
ครับ
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
ใช่ครับ
นะครับถ้าสื่อไม่คิดอะไรมากก็คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โตที่สามารถแพร่กระจายไปได้เนี่ยแต่ว่า
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะทางการก็อาจ จะต้องช้าในแง่ของการที่จะตอบสนองต่อกระแสที่เกิดขึ้นมานะครับก็สื่อนี้ก็เล่นไปก่อนแล้วนะครับทางการก็พยายามที่จะมาไล่
ใช่ครับ อืม
อธิบายทีหลังเนี่ยนะครับ
วันที่เกิดเรื่องหรือคือวันที่มีคลิปนี้ขึ้นวิดีโอเนี่ยขึ้น YouTube เนี่ย ก็ไม่มีการตอบโต้หรืออธิบายจากฝ่ายทางการ
ครับ
ซึ่งก็แน่นอนในโลกโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีหน่วย
ครับ
ข่าวที่ต้องติดตามเรื่องพวกนี้แล้วก็ต้องอธิบายทันที
ครับ
พอไม่มีคำอธิบายเนี่ยก็จะกระจายผ่านโซเชียลมีเดียไปเยอะ และสื่อกระแสหลักเนี่ยบางฉบับ ก็เอาไป เป็นข่าวทันที
ครับ
ครับ
รวมทั้งทีวีบางช่องด้วย ซึ่งในฐานะเราทำข่าวเราต้องระวังตัวเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือได้
ครับ ครับ
จริงหรือไม่จริงเนี่ยมันก็เสียเพราะว่าถ้าจริงก็แปลว่า เรากำลังดึงให้กลุ่มอัลกออิดะห์เข้ามาเกี่ยวข้องกับ การเมืองภายใน
ครับ
ปัญหาภายใน ถ้าไม่จริงก็เท่ากับว่าคนที่ปลอมคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยพร้อมจะใช้สื่อต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องมือในการต่อความ ต่อไปข้างหน้า
ครับ
ฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต่อไปเนี่ยรัฐบาลหน่วยข่าวกรองของทางการเนี่ยจะต้องเฝ้าดู เรื่องพวกนี้ให้ใกล้ชิดและต้องมีคำอธิบายโดยด่วนมิฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าใครก็ตามสามารถที่จะทำเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้และกลายเป็นข่าวโดยที่ถึงวันนี้ก็ยังไม่มี คำชี้แจงอธิบายชัดเจนจากรัฐบาลเท่าไหร่
ใช่ครับก็วันนี้ผมก็ได้คุยกับ นักวิชาการนะฮะอย่างเช่นอาจารย์ปณิธาน
ครับ
วัฒนายากรเนี่ยนะฮะ ก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยน่าจะตั้งหลักแล้วก็ตรวจสอบแบบมืออาชีพ
ครับ
แล้วก็แถลงให้มันชัดเจนไปใช่เขาบอกว่าจริงๆมันมีช่องทางที่จะตรวจสอบได้เช่นหนึ่งคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยบาง
อืม ครับ
อืม
คนมีการเปิดหน้า
ครับ
อืม
สองคือ ผ้าหรือพรมที่ใช้เป็นฉากหลังเนี่ย
ครับ
จริงๆมันมีผู้เชี่ยวชาญซึ่งเราอาจจะขอให้ทาง
อืม
สหรัฐเนี่ยช่วยว่าไอ้พรมเนี่ยมันมาจากแหล่งไหนซึ่งมันจะ
ครับ
อืม
ชี้ได้เหมือนกันครับครับ
ใช่ครับ ครับครับนี่ก็เป็นความท้าทายที่มีต่อหน่วยความมั่นคงของรัฐและรัฐบาลละในสถานการณ์แบบนี้ว่าจะสามารถจัดการกับไอ้กระแสข่าวหรือข้อกล่าวหาหรือเรื่องที่มันอาจจะมีน้ำหนักหรือว่าเป็นเรื่องที่ เลื่อนลอยก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าไม่ตอบโต้อย่างทันควันหรือจังหวะที่มันควรจะเป็นเนี่ยก็เรื่องก็จะถูกลากแล้วก็ขยายจนบานปลายจนกระทั่งมันอาจจะช้าเกินไปในการที่จะมา
ครับ
อธิบายชี้แจงกันทีหลังเอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในเช้าวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
ทุกหยดซ่า โซดาสิงห์
บัค1113 สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ทุกประเภทโทร 1113 เบอร์เดียวรู้ครบ